โจทย์คราวนี้คือเป็นเพลงดังย้อนยุคก่อนปีซิลวี่เกิด
3 ปี ก็มีไม่มีใครด้วยค่ะ แล้วก็มีพวกเพลงเร็วอะค่ะ เช่นรักกันไหมของพี่เบิร์ดของทาทายังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่ซิลวี่เลือกมาเนี่ยน่าสนใจหลายเพลงเลยแหละนะครับแต่คือคราวนี้ยังอยากให้ร้องเพลงช้าอยู่นะเพราะว่าเพลงช้ายุคก่อนเนี่ยเพราะมากๆเลยแบบว่าคนพี่ว่าคนฟังก็อยากฟังซิลวี่ร้องเพลงที่แบบเพราะมากๆอยู่เหมือนเดิมนะครับ ที่เลือกมาเนี่ยที่น่าสนใจก็คือเพลงอาจจะเป็นคนนี้ ไม่มีใคร เงียบๆคนเดียวเนี่ยสี่เพลงเนี่ยน่าสนใจนะครับซิลวี่รู้จักทั้งสี่เพลงใช่ไหมเพราะซิลวี่เลือกเอง
รู้จักค่ะ
อาจจะเป็นคนนี้ก่อนเลย
อาจจะเป็นคนนี้ ที่ใจจะไม่โหดร้ายเกินไป หวัง ว่าใจ เขาคงดี
อ่ะ ลองจาก
ฉันไม่รู้อะไรบ้างเลย ในความคุ้นเคยกันอยู่ มันแฝงอะไรบางอย่างที่มากกว่านั้น ฉันไม่รู้อะไรบ้างเลย ว่าเพื่อนคนหนึ่งมันแอบไปคิดอะไรไปไกล กว่าเป็นเพื่อนกัน
เงียบๆคนเดียวมาเราไล่ไปทีละเพลงเลยเรากดตู้เพลงอยู่ตอนนี้
อยากจะมองฟ้าที่ว่างเปล่า เงาเงาคนเดียวลำพัง ให้รอยร้าวมันเจือจางให้ใจมันดีกว่านี้บ้าง อยากให้เธอนั้นลืมทุกสิ่ง และทิ้งฉันไว้ลำพัง ฉันต้องการทบทวนบางอย่าง อยากอยู่เงียบๆคนเดียว
อ่ะลองเพลงต่อไปกันเดี๋ยวพี่จะลองดูว่าอันไหนหนูร้องไม่ได้เลยก็จะตัดทิ้งไปทีละเพลงนะครับ
ฝันไว้เสียสวยงามแต่แล้วมันก็ผ่านไป ก็ไม่มีใครด้วยเนี่ยค่ะ อยู่ในส่วนที่อยากร้องเหมือนกันหนูยังไม่เกิดเลยค่ะเพลงนี้ ไม่มีใคร ไม่เหลือใคร สิ่งที่คว้าไปมันกลับเลื่อนลอย ก็ พี่แก้วกับพี่จิ๋วเคยเอามาร้องค่ะ คอนเสิร์ตก็กลัวซ้ำเหมือนกันค่ะ แต่ก็ต้องทำออกมาให้มันแตกต่าง
ได้เพลงนี้ก็ได้กันแหละชอบเพลงไหนสุดเงียบเงียบคนเดียวไม่มีใคร อาจจะเป็นคนนี้ช่างไม่รู้เลย เนี่ย ตัวเองชอบเพลงไหนสุด ช่างไม่รู้เลยพี่จ้อนนะครับ อาจจะเป็นคนนี้ฮะผมก็ชอบอาจจะเป็นคนนี้เหมือนกัน ไม่มีใครใช่ไหม ตอนนี้ที่พี่แค่อยากถามคือ ซิลวี่มั่นใจไหมว่าจะทำได้ดีกับเพลงนี้ไม่ต้องสนใจว่าจะเหมือนพี่แก้มนะเอาแค่ตัวเองกับเพลงนี้เนี่ย มั่นใจอ่ะอย่างนั้นเอาเถอะไม่มีปัญหาอย่างอื่นไม่ใช่สิ่งสำคัญเลย
แต่พอแบบวันนี้รู้ว่าได้ร้องคือหนูก็ไม่อยากไปเหมือนเลยอะค่ะเพราะว่า หนูก็คือโดนเยอะแล้วอะค่ะเรื่องแบบเหมือนพี่แก้มเรื่องเป็นพี่แก้มสองอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยไม่เอาแล้วค่ะก็คือหนูจะยึดเวอร์ชันพี่ตู่
<laughs> โอเคจ้าขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ติดตาม The Star Daily ได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 2 ทุ่ม แล้วคุณจะไม่พลาดทุกข่าวคราวความเคลื่อนไหวของพวกเขาทั้ง 8 คนอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วครับ ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ